ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เผยค่าตัวอันดับ 9 ของโลก พร้อมยกมรดกให้ลูกสาว เปิดอาชีพใหม่100 ล้าน บอล ภราดร ยกมรดกให้ลูกสาว เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนคงจำกันได้ดีสำหรับบอล ภราดร ศรีชาพันธ์ เจ้าของฉายาซุปเปอร์บอล อดีตนักกีฬาเทนนิสทีมชาติไทย ที่ได้เดินทางไปสร้างผลงานระดับโลกได้อย่างยอดเยี่ยม ถึงขนาดติดอันดับท็อป 10 ของโลก นอกจากนี้ยังได้เคยรับการยกย่องว่าเป็นนักเทนนิสมือหนึ่งของเอเชีย ซึ่งปัจจุบันบอล ภราดรกลายเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากบอล ภราดรห่างหายจากวงการเทนนิสไปใช้ชีวิตคู่แบบเงียบๆอย่างเรียบง่ายกับครอบครัว โดยวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดบ้านบอล ภราดรที่พัทยา ซึ่งบ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาย่อมๆ พื้นที่โดยรอบค่อนข้างกว้างขวางมีสวนและต้นไม้นานาพันธุ์ล้อมรอบ กินบริเวณกว้าง ตัวบ้านหลังใหญ่ แยกจากสวน เรือนหลังย่อมๆ มีความโดดเด่น และความโดดเด่นของบ้านหลังนี้ก็คือ มีพื้นที่ออกกำลังกายหลายจุดทั้งบ้าน คือคอร์ตเทนนิส สระว่ายน้ำ ห้องเล่นเวท ห้องสนุกเกอร์ ลักษณะการออกแบบของบ้านออกสไตล์ร่วมสมัย ลักษณะบ้านคล้ายรีสอร์ท ตกแต่งแบบเรียบง่าย โซนที่เจ้าของบ้านยอดฝีมืออย่างบอล ภราดรมักใช้เวลาอยู่บ่อยๆ คือบริเวณสระว่ายน้ำ ทั้งว่ายน้ำเล่น จัดปาร์ตี้ เวลามีเพื่อนๆมาสังสรรค์ที่บ้าน นั่งชิลรับลม ชมพระอาทิตย์ตกดิน กิจการที่สร้างไว้เป็นอาณาจักรศรีชาพันธ์ มีทั้งสนามเทนนิส บ่อเลี้ยงปลา รีสอร์ท คือครบวงจร ภราดรบอกว่า เงินที่เราได้มาจะทำอะไรต่อให้กับสังคม และตัวเราเองดี จึงสร้างโรงเรียนเทนนิส พัฒนากีฬาเทนนิสของเด็กๆในภาคอีสาน จะได้ไม่ต้องเข้ามาในกรุงเทพ เพราะศรีชาพันธ์มันมาตรงนี้แล้ว จากการันตีจากประสบการณ์ของผมและพี่ชาย จะปั้นเด็กให้เข้าทีมชาติ ก็เลยเลือกจะทำสนามเทนนิสที่ขอนแก่น สาเหตุที่หยุดเล่นเทนนิสมาหลายปี เพราะบาดเจ็บที่ข้อมือ เรารู้สึกว่าเล่นไม่ได้ 100% เพราะจริงๆ เราต้องเล่น 110% ด้วยซ้ำ การสไตล์เล่นของเราคือรุนแรงหนัก เรามองว่าเราคงเล่นเต็มที่ได้อีกแค่ 2-3 ปี ถ้าเราต้องฝืนเพราะกลัวขาดรายได้คงไม่โอเค เพราะยังไงวันหนึ่งเราก็ต้องหยุดอยู่แล้ว เชื่อว่าเราสามารถเลือกที่จะทำอะไรได้มากกว่าหนึ่งอย่าง คือเล่นกอล์ฟแล้วกัน เพราะยังมีอยู่ในระเบียบวินัยของนักกีฬา ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก dailylifeexpress.com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ